สวัสดีครับและนี่เราอยู่กับ Jackson Wang ครับผม
สวัสดีครับแจ็คสันครับ
พี่แจ็ค ว้าว ตาดูตื่นๆนะฮะ ยังไม่ตื่นเลย
Yes, that's golf right there. What are you doing here? I miss you, man.
I miss you too เหรอ โอ้เนียน very smooth criminal พัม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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube กอล์ฟพิชยะครับผม วันนี้ครับมาหาน้องเลิฟนะครับมาหาน้องแจ็คนะครับ แต่วันนี้การมาหาน้องแจ็คเป็นการมาที่แบบทำไมมันดูยิ่งใหญ่จังวะ เพราะวันนี้ครับกอล์ฟมาอยู่ที่งาน Nescafe Gold Crema Present the Golden Moment with Jackson Wang นะครับพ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 ับปรบมือ เราเจอน้องแจ็คแล้วครับ ใส่สูทมานะครับตัวแข็งเลยครับไหล่แน่นเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลคุยกับเราหน่อยสิ ไม่คุยกับเราเลยวันนี้ โอ้โห ทุกอย่างมันทองไปหมดเลยนะครับเพราะรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนแบบ Golden Moment Journey มาก ๆ ครับ เส้นทางแบบการเดินทางที่แบบสีทองอร่ามเลยนะดีเขาแต่งตัวมาถูกธีมนะทุกคน และตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับเขาเรียกว่า The Golden Escape Immersive Tunnel นะครับทุกคนเป็นการบ่งบอกความดื่มด่ำและผ่อนคลายนะครับ จากการดื่ม Nescafe Gold Crema นะครับผมโอ้โหทองอร่ามมากทุกคน
เข้ามาก็ได้กลิ่นอายความหอมอโรมาพร้อมกับสัมผัสความพิถีพิถันระดับพรีเมียมของ NESCAFEGoldCrema ที่ผงละเอียดสีทองสวยและชั้นเครมาเนียนนุ่ม
ตามมาครับ ตามมา <laughs> ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปข้างบนนะครับเราจะพาไปดูนะครับ โอ้โห ที่ก๊อฟอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ Golden Moment Inspiration Gallery นะครับผม ซึ่งเป็นแกลเลอรี่ที่มี Mr. Jackson Wang นะครับเขาอยู่เต็มไปหมดทุกจุดเลยนะ เรียกว่ารูปของแจ็คสันที่เป็น Golden Moment ของทาง Nescafe นะครับโอ้ยหล่อมากเลยคิ้วๆหยิกแก้มอ่ะ อุ้ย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 ทุกๆรูปเขาก็จะมีข้อความอย่างรูปนี้จะเป็น make your moment golden ทำให้ moment ของคุณนะเป็นสีทองนะครับ อันนี้ก็มี อันนี้อะไร Everyone's golden moment is different ก็บอกว่าแต่ละคนมี golden moment ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องค้นหา golden moment ของตัวคุณเองนะครับ คล้ายๆกับเนี่ยแกลเลอรี่เนี่ยที่เอารูป golden moment มาให้ทุกคน แล้วก็มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนต่อไปนะครับ ว่าคุณจะมี golden moment แบบไหนก็ไปค้นหากันเอาเองนะครับ ตอนนี้นะครับ น้องชื่ออะไรครับ
เจมส์ครับ
เจมส์นะครับโอ้นึกว่าอาร์ตพสุ ตรงนี้จะเป็นบาร์ที่สามารถมาชงเนสกาแฟเองได้ตรงนี้เนาะจะมีกาแฟอยู่ทั้งหมด3ตัวนะช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
สูตรแรกนะครับก็จะเป็นเนสกาแฟ Gold Crema สูตรโคลัมเบีย จะมีความ fruity nutty
แบบกอล์ฟเลยนะกอล์ฟชอบอะไรที่เป็นแบบมีผลไม้เปรี้ยวๆ fruity fruity หน่อยอะไรเงี้ย
เป็นคั่วกลางทานง่าย
โอเคครับ
ต่อไปเนสกาแฟ Gold Crema สูตร Intense อันนี้จะเป็นแบบคั่วเข้ม
Intense นี่มันแปลตรงตัวอยู่แล้วก็คือแบบหนักแน่นเข้มเหมาะกับคนที่แบบรู้สึกว่าอยากได้อะไรในวันที่แบบฉันต้องคั่วเข้มปาบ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 ตื่นเลย
ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเนสกาแฟ Gold Crema สูตร smooth ก็คือจะเป็นคั่วกลางทานง่ายละมุนละมุน
นุ่มเข้ม fruity วันนี้ทาง Nescafe Gold Crema มีเมนูมาที่สามารถเลือกได้ว่าอยากจะกินอะไรแต่มากกว่าเลือกได้คือสามารถมาทำเองได้ด้วยนะครับมี6เมนูเลยแนะนำหน่อยครับ
เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นอเมริกาโน่ Golden Swirl ครับ ตามด้วย Mocha Muse อันนี้เป็น Mystic Mango Mojito Mint Serenity ก็
Mystic Mango
Ultimate Latte Ice ครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอลองทำ Mystic Mango ละกัน แล้วก็เอาเป็น
ได้
Mocha Muse ละกัน
ได้เลย
เฮ้ยครั้งแรกเลยได้ทำกาแฟ
เราจะใช้ Nescafe Gold Crema
หอมมากหอมมาก
เป็นสูตร smooth นะครับ
อันนี้ Mango Syrup 2ช้อนโต๊ะนะทุกคนไฮไลท์ของงานพิชยะเป็นบาริสโต
ที่เราเตรียมไว้ บาริสต้า
เฮ้ยขอบคุณครับ ว้าวเสร็จแล้วตกแต่งมะม่วงอย่างนี้ปุ๊บเรียบร้อยตื่นแน่ๆเลย เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย Golden Moment ระเบิดออกมาจากตัวตอนนี้นี่พูดจริงๆมันอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราไปลองอีกเมนูหนึ่งนะทุกคน สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับผม
ครับไงบ้างครับ
กาแฟหอมมากเลยครับจงอะไรครับนี้
ชงไปแล้วครับกินไปแล้วครับตอนนี้ดีดแล้วครับผม
อ๋อ ตาดูตื่นๆนะฮะ
ยังไม่ตื่นเลย
นี่ YouTube เหรอฮะ
ใช่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ติดตาม EP สร้างบ้านอยู่นะครับ
ทางบ้านโอ้ยขอบคุณมากครับขายของหน่อยครับทำอะไรอยู่ครับ
<laughs> ครับผมตอนนี้ก็ทำคลิปให้กับ Next Cafe นะครับผม Next Cafe Gold Crema นะครับ ใช่ครับ มางานพี่แจ็คครับผม
เราจะมาทำ Mocha Muse นะครับอันนี้เราใช้เป็นตัว Intense คั่วเข้มนะครับผม เป็นเทคนิคพิเศษนะครับเป็นการสั่นแบบไม่ต้องใช้เครื่องสั่นเช็ค
ตกแต่งหน้ากันด้วยฟองนม
ครับ อุ้ยตกแต่งหน้าด้วยฟองนมทุกคน โอเคครับทุกคน และตอนนี้เรามาอยู่ที่กล่อง The Golden Moment Memory นะครับทุกคนจะเป็น box ที่เขามาถ่ายรูป มันจะมีความ Golden Light Silhouette นะครับส่องแสงมาจากข้างหลังทำให้เราเหมือนมีออร่าแล้วก็มี moment ที่เป็น Golden Moment นะครับผม โอ้โห หล่อยันเงาครับทุกคน นี่ ดูสันจมูกดิ โอ้โห ไม่เสียดายเลยที่ทำมา 5 รอบ บ้าเหรอ บ้าเหรอครับ หลอกหลอกหลอกครับหลอก เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ต้องเข้าไปนั่งแล้ว แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศงานนะครับ แต่ว่าจะบอกว่ารอดูท้ายคลิปนะ เดี๋ยวเราจะบุกไปสัมภาษณ์น้องแจ็คถึงหลังเวทีเลยนะทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม คุณแจ็คสันเนอร์เขาจะออกมานะครับผม
ตื่นเต้นอะหนูไม่เคยเจอเขาเลยแต่พี่ๆเคยเจอแล้วไม่เคยเจอพี่แจ็คสัน
ยังไม่เคยเจอใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ครั้งแรก แล้วพี่กับพี่แจ็คสันใครหล่อกว่ากัน
จะให้พูดเนี่ยก็แบบเราก็อายุ 37 แล้วนะครับผม
แต่
แต่ว่าน้องเขายังเด็กอยู่ครับผม ให้น้องเขาหน่อยครับผม
ต้อนรับทุกคนเลยนะครับเข้าสู่งานของพวกเราในวันนี้ครับกับ NESCAFE Gold Crema The Golden Moment with Jackson Wang. Yeah! สวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Welcome to Thailand once again.
Yes สวัสดีครับแจ็คสันครับ I miss you guys. คิดถึงคิดถึงมาก
คิดถึง นี่
คิดถึงมาก Thailand, I always feel like since before as an artist.
นี่ไง Yes, that's golf right there.
What are you doing here? I miss you, man.
I miss you too, bro.
You didn't text me.
I text you, you didn't read.
He said he texted you, but you didn't read.
Oh, no, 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 no. Like up, like up.
Oh.
Like up.
นี่นะฮะเพื่อนรักเพื่อนรักเห็นหน้ากันนะฮะ จิบก่อนเลย How is it? Yeah?
ได้ช็อตมาแล้วนะฮะ
How is it?
เป็นช็อตกาแฟ
Yeah?
For you?
Yes, for you and for me.
No, no, no. For someone I want to give.
อันนี้ไม่อยู่ในคิวนะฮะ โอ้โห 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 มาแล้ว ให้เรียบร้อย โอ้โห พี่แจ๊ค
โอเคหนึ่งสองสาม Nescafe Gold Crema
ไม่ต้องนอนแล้วคืนนี้
We're probably called the Gold Crema. Yeah, Gold Crema.
อัลบั้มต่อไปอาจจะชื่อว่า
Yeah.
The Gold Crema นะฮะ This person is
น้องเจฟ
Secret Guest ไปพบกันเลย
Is your good love for my life? She got slow down time.
Jeff Satur, everybody!
ครั้งแรกผมเจอแจ็คสันแล้วเราทำงานกันในรายการอะไรเงี้ยแล้วก็ผมอาจจะแบบเพิ่งเจอเขาอาจจะไม่ค่อยชินผม introvert นิดนึงอะไรเงี้ย
เขิน
คือขาใส่ขาสั้นอยู่แล้ว แล้วเขาก็ดึงขนผม <laughs>
ดึงขนหน้าแข้ง
เพื่อให้เราแบบสนิทกันมากขึ้น
วิธีทำให้สนิทนะฮะทุกคนดึงขนหน้าแข้งเพื่อนนะ
เป็นวิธีการ
ฮะ
It's like ice breaking stuff.
<laughs> No, you can't just tell people that part.
มีเวลาให้10วินาที หมดเวลานะครับขอบคุณครับ The answer is correct.
Thanks for being my golden moment. Thank you.
Jackson Wang, everybody! ก็คือจริงๆแล้วเห็นเลยว่าพี่แจ็คแบบคลายขึ้นเจอพี่ก๊อฟใช่ไหมฮะแล้วพี่รู้จักกับพี่แจ็คเมื่อไหร่ครั้งแรกเลยอ่ะ
อ่า โอ้ครั้งแรกเลยไปร้านหมูกระทะครับ จริงๆวันนั้นตัดสินใจอยู่ว่าจะไปดีไหม
อ่าฮะ
คือเราอะรู้จักแจ็คสันอยู่แล้วแต่ว่าเราเป็นคน
เออ
introvert อะประมาณนึง
อ๋อพี่กันด้วยจริงจริง
เวลาที่จะต้องไปเจอคนเยอะๆโดยที่ไม่รู้จักก็เลยแบบกลัวไปแล้วเขาจะแบบมองเราว่ายังไงเราจะไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนกังวลคิดมากอะไรเงี้ยแต่พอไปแล้วยาว
ดีเลย ยาว
มีบางวันอยู่ถึง6 โมงเช้า6โมงเช้า
น่ากลัวมากอยู่ดู6 โมงเช้าเลยเหรอหนักมากไหน introvert ไม่แต่จะบอกว่าอย่างงี้ไหนๆขอลิงก์กับงานหน่อย Golden Moment อ่ะพี่ก๊อฟอยู่ใน Golden Moment แบมด้วย
ครับ
ผมไม่เคยแชร์แบมทำอีเวนต์แรกๆงานหนังที่พี่เอา Iron Man ลอยอ่ะ
อ๋
เออจำได้ป่ะจำได้ป่ะเมื่อสักประมาณแบบ
ไอแมนลอยครับผมครับผม
5-6 ปีที่แล้วอะฮะแล้วก็คุยกับพี่เป็นครั้งแรก
อ่าฮะ
ๆ ที่ทำอีเวนต์
ครับ
เหงื่อแตกแบบถึงแม้ว่าห้างเย็นมากอะแต่มันตื่นเต้นอะพี่แล้วมันเหงื่อแตกแล้วมันแบบคิวต่อไปคืออะไรวะแล้วนู่นนี่นั่นเราก็ไม่เคยเจอพี่ก๊อฟนู่นนี่นั่นแต่พี่ก็คือแบบน่ารักมาก
ครับ อ่า โอ้ยเดี๋ยวนี้โปรเดี๋ยวนี้ professional เลยโอ้ยไหลไหลลื่นลื่น
โอ้ยก็ดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้น แต่นี่แหละฮะหนึ่งใน
ครับ
golden moment แบบเหมือนกันนะครับพี่ก๊อฟไม่เคยรู้แชร์ให้ฟัง
ครับอ๋อครับ Golden ขอบคุณครับ Golden Moment ได้ครับ
ครับขอดึง ขนหน้าแข้งหน่อยครับพี่
จะดึงขนอื่นไหมครับ
เฮ้ยโอ้ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เรากำลังไปข้างหลังเพื่อไปเจอน้องแจ็คนะครับ หลังเวทีนะครับ Knock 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 knock. Anybody's home? Anybody's home? What's up? <laughs> Miss you, bro.
I'm good. I miss you.
Miss you.
How are you?
I'm good, I'm good. But today it's like very official. <laughs> No, I'm just kidding, just kidding. This is my YouTube channel.
Yeah, I know.
You want to be host?
Yeah. Subscribe.
<laughs>
Bye.
Just kidding. I have few questions for you today.
Okay.
I'm here on behalf of Nescafe. So today, what's the best golden moment?
If you're gonna ask me, ask me like how you would ask me, not the YouTube version of you ask me.
สวัสดีครับแล้วก็อยู่กับแจ็คสันแวงครับผม
This is me.
ใช่ใช่ I mean, today's golden moment. First of all, I think, of course, Nescafe Gold Crema, this event, but also I think bigger than that would be me coming back again. And it maybe even if it's short,
I'm just checking, like, you need to look handsome. Can you move a little bit here? The lighting is like... <sighs> No, it's good.
So you see, Golf always take care of me.
Can you repeat just a little tiny bit?
Yeah, I think, of course, Nescafe Gold Crema, I'm very happy to be back. But on top of that, I'm just happy to be back in Thailand. And I hope I'm even more excited to come back with my album. And so I can perform and in front of everyone again.
I'm surprised 19 songs?
Yeah. It's all about my life. Actually, we had 20 plus songs, but then, when we think about it, minus some song and add some other song and change.
Okay, that's good.
So yeah, 18, 19.
You're getting the best out of it.
Yeah, the most meaningful ones. Yeah.
I never did ice breaking with you, you know. Can I pull your leg hair?
I don't have. Hey, look, look, look. I don't have.
Okay. Oh, เนียน very smooth.
Yeah.
Criminal.
That's a meme. Smooth criminal.
Okay, last. Can you say something to Thai fans? Anything?
Happy to be back. I'm very excited to come back strong and being able to perform in front of you guys again with my new album next year. Do you do podcast?
Yeah. Do I do podcast?
You should do podcast.
No. Really?
Yeah.
I think I'm too hyper for that. Like, you know.
Who cares? Like, can I say this?
Yeah.
I think people appreciate honesty, not commercial way. I think you should open a podcast.
Yeah. Really? You joined my first one?
Of course. Of course. Everyone,
Deal. Deal.
all our friends will join.
Okay, for sure.
Yeah. I'm a very big podcast fan.
Okay, that's great.
Yeah.
Thank you ครับ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
No, thank you, my brother.
Well, how was your vacation like? You took away for 8 months.
Good. After 30, I haven't I don't know. I think I'm more like focused back to what I gotta do, and I have a routine in life. You know, every day wake up it's just automatically exercise and then food, eat, studio, and then or work, work, work.
Oh, okay. Yes. It's great.
And then actually it's going back home and or hotel room, work again, and I just sleep and then listen to podcasts when I sleep. That it just became every day. It might be boring, but actually it's very fulfilling. Yeah. After 30, I don't know why. I just happen to be.
We're heading to number 3.
Yeah.
In 3 years, I'm number 4.
Really? Hey, why you cry?
I feel like I'm old.
No, no, no. You should be positive and think, enjoy the last 3 years.
<laughs> Enjoy the last three. <laughs> อ๋อโอเคเหมือนโดนด่าไงไม่รู้ครับทุกคน Oh, let's celebrate my last 3 years. Not to live, like to be number 4.
Hey,
We'll be Fantastic Four.
Fantastic Four.
Crema. Can I drink, huh?
Thank you, my man.
See you. Take care, take care.
How do you have an opening speech of your channel?
อย่าลืม subscribe
อย่าลืม subscribe.
ช่องกอล์ฟพิชยะ
ช่อง Golf Official.
ช่องกอล์ฟพิชยะ
ช่อง Golf
พิชยะ yeah.
Pichaya. Pichaya. What does that mean?
Like, don't forget to subscribe กอล์ฟพิชยะ
Oh, okay. Hey, don't forget to subscribe to Golf's channel, and then
Yes. And Jackson Wang.
hopefully, yeah, and also my channel, please. And looking forward to your podcast.
Okay, for sure. Thank you. See you, bro.
Trust you.
Take care, take care. วันนี้นะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง golden moment นะครับ เพราะว่าสำหรับก๊อฟ golden moment มาก เพราะว่าปกติก๊อฟไปเจอแจ็คสันนะก็แค่ถ่ายคลิปเปรียบเป็น moment ใช่ป่ะ แต่วันนี้คือเคยคิดอยู่ในใจว่าวันหนึ่งอ่ะอยากให้แจ็คมาประทับ YouTube Channel ของเราบ้าง แล้วก็อยู่ดีๆ ก็ได้มามี moment แบบนี้เกิดขึ้น แล้วซึ่งแจ็คก็มาอยู่ในช่อง YouTube ก๊อฟเมื่อกี้นะ แล้วก็แบบคือเราไม่เคยคุยกันเรื่องงานไม่ได้อยากจะไปชวนแจ็คหรืออะไรอย่างนี้มาเลยนะ แค่เหมือนคิดว่าเออถ้าวันหนึ่งได้ทำงานร่วมกัน แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ smooth มากเลยฮะแล้วก็ได้เหมือนแบบเอาข้อมูลมาให้แฟนๆเล็กน้อยว่าแจ็คสันไปทำอะไร vacation อะไรบ้างไงอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็น golden moment ของทางก๊อฟเองแล้วก็ golden moment ที่มอบให้กับแฟนๆทางช่อง YouTube ในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ Nescafe นะครับที่ทำให้มี golden moment แบบวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอ golden moment journey มากๆเลยนะครับไงขอขอบคุณทาง Nescafe ด้วยนะครับขอบคุณน้องแจ็คด้วยนะครับก็ขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็แฟนๆของ Jackson Wang ทุกคนที่เคยเป็นแฟนก๊อฟไมค์เหมือนกันบางส่วนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับผม ถึงผมจะเป็นคนตลกนะครับ แต่ผมก็หล่อ แต่ผมก็หล่อนะครับ